มีหลายคนวิตกกังวลว่า พรรคฝ่ายค้าน จะเอาอะไรไปอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะว่า รัฐบาลเศรษฐา ยังไม่ทำงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย โอเอวิหารลาย มา6 เดือนแล้วยังไม่มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ผมบอกท่านครับ มี โดยเฉพาะเรื่อง การบุกรุก ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนี่แหละครับ บุกรุกตั้งแต่ป่าปางสีดามาจนถึงเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ บุกรุกตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี 2566 แจกเอกสารสปก 4-01 และคนที่ได้รับเอกสารสปก 4-01 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 เป็นต้นมา ไม่มีแม้แต่รายเดียวที่มีคุณสมบัติตรงตามประกาศ ของสปก.ไม่ใช่เกษตรกรที่ยากจน เป็นคนที่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองอยู่แล้วและไม่ได้เป็นคนที่มีความประสงค์จะเป็นเกษตรกร คุณสมบัติไม่ครบครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หลักฐานชัดตายกลางสภาแน่นอน